ท่านรู้หรือไม่เขตพื้นที่การศึกษาของเรานะครับ ได้แบ่งส่วนราชการออกเป็นยังไงนะครับ เรามาดูตัวนี้เลย ชื่อเรื่องเขาคือประกาศกระทรวงศึกษาธิการเรื่องการแบ่งส่วนราชการในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับ ยกตัวอย่างง่ายการแบ่งคืออะไร อย่างเช่นลูกนี้คือแตงโมใช่ไหม อันนี้คือแตงโมหนึ่งลูกนะครับผ่าออกเป็น4ซีก 1 2 3 4 ในเขตพื้นที่ก็เหมือนกันนะครับ ในเขตพื้นที่ก็เหมือนกัน อันนี้คือสำนักงานเขตเนาะนะครับเขาก็แบ่งส่วนราชการออกเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ เหมือนกับในโรงเรียนนั่นแหละนะครับ ก็แบ่งส่วนราชการออกเป็นส่วนๆเหมือนกัน เราก็จะมาเรียนรู้ตัวนี้แหละว่า ในบ้านในหนึ่งหลังในเขตพื้นที่เนี่ยเขาแบ่งออกเป็นกี่ห้องกี่ห้องนะครับ ซึ่งจะสอดคล้องกับอะไร ซึ่งจะสอดคล้องกับพรบฉบับหนึ่งเรียกว่าบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ตอนนี้จะอยู่ในอะไรครับ ในเขตพื้นที่ใช่ไหม ลบอีก <laughs> โทษทีนะครับพี่น้องครับ ในเขตพื้นที่นะครับมีกลางเขตยาใช่ไหมในเขตก็จะแบ่งออกเป็นอะไรครับสพท จินตนาการตามนะครับ แล้วก็อะไรครับโรงเรียน ส่วนกลางก็จะมีอะไรสปนะครับสำนักงานรัฐมนตรีพวกนี้นะครับ ส่วนสถานศึกษาที่ ระดับปริญญานี้ไม่เกี่ยวเลยนะครับ ทีนี้นะครับข้อสอบมันออกอะไรได้บ้าง นี่ อันนี้สำคัญเลยนะ จำตัวนี้เลย อันเนี้ย เขาถามง่ายๆเลย การแบ่งส่วนราชการภายในเขตพื้นที่การศึกษาทำเป็นอะไร มันก็จะมาเป็นเฉลยอยู่ตรงนี้ มันก็จะเป็นข้อสอบเลยนะครับ ตอบเป็นอะไร การแบ่งส่วนราชการในสำนักงานเขตพื้นที่ตอบนั่นก็คือ ประกาศกระทรวงนี่นะครับ ดูจากตรงไหน นี่ไง เปิดเจอเลย นะครับ นี่อันนี้คือข้อสอบนะพี่น้อง ห้ามพลาดนะ ห้ามพลาดโดยเด็ดขาด ทีนี้เราจะมาดูว่าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยถูกแบ่งออกเป็นกี่กลุ่มงาน ท่องจำง่ายๆนะครับ8กลุ่ม1หน่วย8กลุ่ม1หน่วย คือทำไมมันถึงเป็น8กลุ่ม1หน่วย มันมีหน่วยเดียวนะครับ ปกติคนเรามี2หน่วย <laughs> ผู้ชายนะ <laughs> ขำๆนะครับ ที่เหลือมันเป็นกลุ่มหมดไง ทุกคนเห็นไหมครับ กลุ่มอำนวยการ กลุ่มนโยบายและแผน กลุ่มส่งเสริมทางไกล บริหารสินทรัพย์ บริหารงานบุคคล พัฒนิเทศสนเนี่ยผมเคยเป็นมาแล้ว แล้วก็ส่งเสริมการจัดการศึกษานะครับ แล้วก็หน่วยตรวจสอบภายใน อันนี้เขาเรียกว่าเป็นหน่วย เขาเรียก8กลุ่ม1หน่วย นะครับ8กลุ่ม1หน่วย โอเคนะครับสำนักงานเขตพื้นที่ นะครับถูกแบ่งออกเป็น8กลุ่ม1หน่วยนะครับสรุปคือมีงานอยู่กี่งาน9กลุ่มงานเอาง่ายๆเลยนะครับ เป็น9กลุ่มงานนะครับ ทีนี้ เรามาดูนะครับแต่ละงานเนี่ยเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่น เอาตัวแรกเลยเขาจั่วหัวมาเป็น ตัวไหนล่ะ แป๊บหนึ่งนะ มาข้อที่ 6 เขาไม่เรียกเป็นมาตรานะถ้าเป็นประกาศเขาเรียกเป็นข้อนะครับ ทีนี้ เรามาดูนะครับกลุ่มอำนวยการตัวนี้เป็นแม่บ้าน แม่บ้านของอะไรแม่บ้านของเขตงานไหนที่ไม่มีในเขตฉันรับหมด นะครับ นี่ กิจการภายในของสำนักงานเขตที่ไม่ใช่ส่วนราชการใดโดยเฉพาะคุณเอาไป นะครับคุมเอาไปทำอะไรอีกโอ้เยอะนะอำนวยการนี่หนักเลยนะครับ ควบคุมภายในก็ใช่ อาคารสถานที่รถลายืมรถเนี่ยใช่หมดเลยนะครับอำนวยการรวมถึงที่สำคัญงานสารบัญ ยานพาหนะนะครับ ต่อมานะครับอำนวยการแล้วนะกลุ่มนโยบายและแผนอันเนี้ยจัดตั้งงบประมาณ จัดตั้งงบ โรงเรียนจะมีงบอะไรจะใช้งบอะไรนะครับงบมาเท่าไหร่ กลุ่มคนเหล่านี้จะรู้หมดรู้ก่อนใครรู้ก่อนการเงิน รู้ก่อนการเงินเขตเพราะอะไรเพราะชื่อมันก็บอกนโยบายและแผนนะครับเขาจะแจ้งจัดสรรมาให้กลุ่มนี้ก่อนนะครับ พอเงินเข้าการเงินนั่นแหละถึงจะรู้นะครับ ต่อมากลุ่มที่4การเงินและสินทรัพย์เนี่ยก็จะสอดคล้องกันเลยนะครับอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลย การเงินล้วนๆนะครับต่อมากลุ่มบริหารงานบุคคลอันเนี้ยนะครับ วางแผนอัตรากำลังพวกสอบบรรจุนะครับสอบบรรจุโยกย้ายอยู่นี่หมดเลยนะครับ กลุ่มนี้สำคัญไม่ค่อยมีใครรู้กลุ่มพัฒนาครูทำอะไรก็พัฒนาครูนั่นแหละดำเนินการพัฒนาก่อนอบรมและแต่งตั้งเคยออกเป็นข้อสอบนะ บางคนคิดว่าเป็นกลุ่มงานบุคคลไม่ใช่นะครับ ต่อมาเอาง่ายไวๆเลยในการกลุ่มนิเทศเนี่ยใครอยู่ตรงนี้สน.เป็นกลุ่มเดียวที่ทำไมครับ38ควงเล็บ1พวกที่เหลือเนี่ยเป็น38ควงเล็บ2กลุ่มนี้แปลกยังไง มีวิทยาฐานะเหมือนครูเลย เนี่ยนะครับผมก็เคยเป็นมาแล้วนะครับตรงนี้ทำหมดทุกอย่างนะครับตัวที่8กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาทำงานสอดคล้องกันกับท่านนี้กับสน.อันเนี้ยจะอยู่ในห้องเรียนอันเนี้ยสนับสนุนนอกห้องเรียน นะครับ ดูแลการศึกษาในระบบนอกระบบและตามอัธยาศัยรวมถึงโฮมสคูล ได้ยิน บ้านเรียนไหมนะครับ การจัดการศึกษาโดยบ้านนะครับต่อมาหน่วยตรวจสอบภายในอันนี้หาตรวจเพื่อนนะครับเกี่ยวกับการดำเนินงานให้ถูก ตามที่ระเบียบของทางราชการอันนี้ก็คือ การแบ่งส่วนราชการในสำนักงานเขตพื้นที่นะครับ ถูกแบ่งออกเป็น8กลุ่ม1หน่วย นะครับ8กลุ่ม1หน่วยทีนี้เรามาดูตัวข้อสอบ จัดตั้งงบประมาณเงินอุดหนุนทั่วไปของสถานศึกษา และแจ้งการจัดสรรงบประมาณนั่นก็คืออะไรครับ กลุ่มนโยบายและแผนดำเนินการฝึกอบรมพัฒนาก่อนแต่งตั้ง อย่างเช่นท่านสอบได้ครูผู้ช่วย นี่ครับหรือแม้แต่ผอ.รองผอ.นะครับก็ต้องไปทำไมครับ พัฒนาก่อนแต่งตั้ง นั่นก็คือกลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา หน่วยข้อที่ 5 หน่วยงานใดมีหน้าที่ส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาพิเศษ และการศึกษาสำหรับเด็กด้อยโอกาส ส่งเสริมชื่อเขาก็มาเต็มๆอยู่แล้วไม่ต้องไปคิดเยอะนะครับ กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา ส่งเสริมการจัดการขั้นพื้นฐานในรูปแบบการศึกษาในระบบนอกระบบและตามอัธยาศัยนะครับ นั่นก็คือกลุ่มส่งเสริมนะครับดำเนินการเกี่ยวกับประเมินการบริหารความเสี่ยง นะครับ หน่วยตรวจสอบภายใน ปฏิบัติหน้าที่อื่นเกี่ยวข้องกับกิจการภายในนะครับ ที่ไม่ใช่งานของส่วนราชการใดนั่นก็คือกลุ่มอำนวยการ วิจัยและพัฒนาส่งเสริมมาตรฐานการศึกษาและประกันคุณภาพการศึกษานั่นก็คือกลุ่มนิเทศนะครับอ่ะทีนี้สุดท้ายแล้วนะครับ อันนี้แถมเลขาธิการกพฐเป็นผู้บริหารระดับใดคำตอบนั่นก็คือ 11 เทียบเท่าใครครับ เทียบเท่าปลัดกระทรวง พูนเดโมเมนอธิบดีใดนะครับ แต่ ถ้าเป็นสกลสกลยังไม่ได้เทียบเท่านะครับ ยังไม่ได้ขึ้นตรงต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงโดยตรง ก็เป็นอะไรครับ อธิบดีกรม เพราะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นอะไรครับ กรมส่งเสริมการเรียนรู้หรือสกล นะครับ อันนี้จะแตกต่างกัน ส่วนท่านนี้เป็นเลขาธิการไงเทียบเท่าปลัดกระทรวงขึ้นตรงต่อรัฐมนตรีเทียบเท่าเลยนะครับ นั่นก็คือ 41 ส่วนสกลเนี่ยยังเป็นอธิบดีก็เป็นอะไรครับ อยู่ 40 ก่อนแล้วกันนะครับ จะไปเทียบเท่าสปไม่ได้ จะไปเทียบเท่าสกอไม่ได้ อาชีวะไม่ได้นะครับ เทียบเท่าสภาการศึกษาไม่ได้นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่คือ การแบ่งส่วนราชการในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับ กันไว้นะครับ โอเคนะครับ เป็นความรู้นะ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ